ตัวแรกเป็น
คุณว่ากูกดแล้วเมื่อกี้
n บวกหนึ่ง แล้วก็เอาไปคูณด้วย n fact อยู่ตัวนี้เพราะว่าแต่เดี๋ยวอ่ะเราจะเอามาตัดกันเข้าใจไหมตัวนี้คือมันถอยมาทีละหนึ่งเก้าอ่ะขั้นแรกต้องเป็น
N fact
n บวกหนึ่งต่อไปเอามาลบหนึ่งก็จะได้เป็นค่า n อย่างเดียว แล้วก็สุดท้ายจบที่ fact จบด้วย fact เข้าใจไหม
อ๋อ
เท่านี้ก่อนนะอ่ะอันนี้เสร็จเพิ่งเสร็จแค่วงเล็บเดียวเอาวงเล็บที่สองวงเล็บที่สองก็จะเป็น
N
n บวกหนึ่งก่อน แล้วก็เอามา n บวกหนึ่งเอามาลบหนึ่งก็จะได้เป็น
คูณกับ n
n อย่างเดียว
ก็แฟลต
ข้างบนนี้เราสามารถเอามาถอยหลังถอยหลังถอยหลังได้ อ่ะ เริ่มที่เท่าไหร่ เริ่มที่ สอง n
สอง n
บวกสองก่อน แล้วก็ถอยมาหนึ่งเก้าได้เป็น
สอง n บวกหนึ่ง
สอง n บวกหนึ่ง แล้วก็ถอยมาอีกหนึ่งเก้า
ได้สอง n แปดแฟก
ส่วนข้างล่างก็เป็นเหมือนเดิมเนาะ
ไอ้นี่ก็สอนเรื่องอะไรอยู่นะ
n บวกหนึ่ง
ratio เหมือนกัน
n แปด
ทำไมต้องใส่ด้วย
n บวกหนึ่ง n แปดอ่ะพอได้แบบนี้แต่เดี๋ยวพอเวลาเราเอามาหารอ่ะ
เหรอ บ้านนี้ต่อสิ
มันจะได้ มันจะได้ง่ายต่อการที่เราจะตัดได้
มัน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  ประชัดแบบยาวเกิน
อ่ะต่อไป a n
เกมจะบานหรอก
ไม่ใช่ <laughs> อยู่ตรงนี้อีก
ละtak apa.
อืม a n
Tak apa dah.
บวกหนึ่งส่วนด้วย a n เท่ากับ อ่ะ เอา a n บวกหนึ่งคือเอาตัวนี้เลยนะ ได้เป็น
สอง
สอง n
สอง n บวกสอง
n
บวกสองคูณด้วย
สอง n บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งแล้วก็
สอง n fact
สอง
Cok lupa song eh buat apa pula.
n แบบข้างล่างล่ะ ได้เป็น
n บวก
N บวกหนึ่ง
n บวกหนึ่ง
N fact
คูณ n fact
n แบบแล้วก็
n บวก
n บวกหนึ่ง
N บวกหนึ่ง N fact
n fact
n แบบเอาไปคูณกับ ตัวนี้แต่ว่ากับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษจะได้เป็น
n fact n fact
n แปดคูณด้วย n แปดส่วนด้วย อ่ะตัดได้ไหม อันนี้ตัดกับอันนี้ ไอ้นี่ตัดกับไอ้นี่ ไอ้นี่ตัดกับไอ้นี่ เหลือแค่อันนี้กับอันนี้ โอเค
สอง n n บวกหนึ่งคูณ n บวก
เราจะคูณเข้าเลยไหมถ้าคูณเข้ามันดูยาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วฉันเป็นคนรัก
อันนี้ดูเพราะว่าพอเวลาพอเวลาเรา take limit แล้ว เราจะดูค่าที่ตัวแปรเลขชี้กำลังมากที่สุดใช่ไหม
ใช่
เราแค่จะเปรียบเทียบตรงนั้นใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นพอเราคูณไปอ่ะ อันนี้ข้างบนถ้าคูณไปแล้ว
ชัดกว่าทุกคน
เลขชี้กำลังอะไรที่มันมากที่สุด
สองหนึ่ง สอง n กำลังหนึ่ง
สองใช่ไหมเพราะว่าสอง n คูณกับ สอง n ได้ สอง n กำลังสองใช่ไหมอ่ะที่มากที่สุดแสดงว่าเป็น สองข้างล่างล่ะถ้าเอาคูณกัน
หนึ่ง
ได้สองเหมือนกันใช่ไหมอ่ะได้สองแสดงว่าถ้าเลขชี้กำลังเท่ากันเราต้องเอาสัมประสิทธิ์เอามาตอบใช่ไหมอ่ะถ้าข้างบนเราไม่ต้องคูณทั้งหมดก็ได้คูณแค่เฉพาะตัวหน้าเพราะว่าถ้าตัวหลังอ่ะมันจะได้ สอง n กำลังหนึ่งแล้วก็ไม่มี
สี่
n ใช่ไหมเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันได้ศูนย์อ่ะซึ่งอันนี้ สี่ มันจะได้ข้างบน สี่ n กำลังสองข้างล่างได้เป็น n กำลังสองตอบเป็น
สี่
สี่อยู่ในอันไหน
ลูกออก
ลูกออกเพราะว่า
มากกว่าหนึ่ง
มากกว่าหนึ่งค่ะ อันนี้ต้อง take limit ก่อนนะ take limit คือถ้าทำให้เรียบร้อยคือต้องใส่ลิมิตก่อนแล้วก็ค่อยไปคูณ ต้องทำที ละขั้นทีละขั้น
Mana mana bantat nak tengok limit.
อันนี้ อันนี้คือได้ค่าของ an ส่วนด้วย an บวกหนึ่งส่วนด้วย an แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ลิมิต ใส่ตั้งแต่บรรทัดนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องใส่ข้างหน้านี้ด้วยนะ
กระดาษ
ลิมิตของ an บวกหนึ่งส่วนด้วย an ถ้าไปทำจริงๆต้องทำทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะ เอาข้อต่อไป เอาข้อใน หนึ่งส่วน n กำลัง p
ตอนนี้อยากเล่น
หรือว่าเอา จะเอาในนี้ เอาข้อสองจุดสามหกไหม มันดูเหมือนยาก
แต่ไม่ยาก
แต่ไม่ยาก
เอออย่าเอาแบบง่ายเอาแบบยาก ลังกาตลบ